ก็จะได้เป็นถ่านมานะครับ ก็ต้องขยายไปเรื่อยๆนะครับ ไม้ไม่พอแล้วครับ เดี๋ยวเราจะย่างปลากินกัน ปลานี่ก็จำเป็นนะ เดี๋ยวเราไปเอาถ่านครับ โห วุ่นวายมากเลย เริ่มแบบว่ามีของเยอะ เริ่มวุ่นวายนะครับ โอเค ได้ถ่านมาละ อย่างนี้คือเราก็ไม่อดตายแล้วเนาะ มีไอ้นี่แล้ว มีของกินแล้วนะครับ ปลาลอยมานะ เวิร์กช็อป กล่องเก็บของ ต้นทุนคือไม้50นะครับ ต้องคอยเก็บของด้วยนะ เดี๋ยวย่างปลาต่อนะครับ เดี๋ยวเราวิจัยต่อนะครับ เราต้องรีบวิจัยนะ ปุ๋ยหัวฉีดน้ำ เครื่องดักน้ำฝน ฟาร์มแบบเรียบง่าย โรงครัวนะครับ ท่าเรือที่อยู่อาศัย ต้นทุนคือเนื้อนะ เดี๋ยวเราวิจัยโรงครัวก่อนนะครับ แทงน้ำ โอเคได้โรงครัวแล้วนะครับ เหมือนตรงนู้นจะมีเล้าไก่ปะ อ๋อต้องสร้างสะพาน ต้องการเหล็กกล้าเพิ่มครับ เราต้องทำสะพานนะ อันนี้มันต้องใช้สะพานต่อไปนะครับ ไม่มีถ่านขาดถ่านเดี๋ยวต้องทำถ่านเพิ่ม ไกลเกิน เดี๋ยวเราได้ระบบประชากรมาแล้วครับ เดี๋ยวเราต้องทำโต๊ะอาหารเนาะอันนี้ เราต้องวิจัยบ้านต่อนะ อันนี้จะเป็นท่าเรือนะครับ วิจัยท่าเรือแล้วก็แทงน้ำ เนื้อดิบ เหมือนจะต้องทำกับดักปะเนื้อดิบ เนี่ยมันจะผลิตเป็นเนื้อมานะ เป็น ปลาทองคำมันจะได้เป็นอันนี้นะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ มันใช้ยังไงวะ แล้วมันเอาออกไงอ่ะ มันต้อง ท่าเรือ พอสร้างท่าเรือแล้วจะมีอันนี้ครับ มีคนมาอยู่ด้วยนะ เหมือนแบบที่อยู่อาศัยอะไรอย่างเงี้ย แบบว่าคนบางคนเขา <laughs> ล่องแพมา ติดแพมาครับ เราต้องไปรับเขาเหรอ อ๋อเดี๋ยวต้องย้ายนี้ป่ะ ต้องไปรับเขาครับทุกคนครับ คุณใครน่ะ ผมชื่ออัพ ล่องเรือมาหลายวัน อะไรนะ แต่กลับเป็นที่จุดตกเสมอเลย อ๋อ โอเค ต้องสร้างบ้านให้เขานะครับ เดี๋ยวเราต้องวิจัยบ้าน แต่ก่อนที่เราจะวิจัยบ้านเราต้องดูอันนี้นะครับ กับดักเนาะ ก็ใช้เป็นปลาดิบ เดี๋ยวโอเค ระหว่างนี้เราเก็บไม้เก็บอะไรรอ คือเกมนี้มันเป็นเกมที่มันมีความวุ่นวายผสม <laughs> ถ้าเกิดว่าเราคราฟของได้หลายๆอย่างแล้วเนี่ย เราต้องมาปั๊มต้องมาอะไรครับ ถ้าเราไม่รีบวิจัยบ้านคนเนี่ย แน่นอนทุกคน มันจะยากนะ มันจะวุ่นวายไปหมด เก็บของก็ต้องเก็บอย่างเงี้ยครับ เดี๋ยวรอของมันลอยมาครับ โหนี่รอนานมากเลยอะกับดัก เดี๋ยวทำเพิ่มแล้วกัน เอาเป็นผักสดแล้วกัน เราต้องทำ อาหาร แล้วตอนนี้มีเตาย่างเนาะ คือไอ้ตัวกรองน้ำเนี่ย ถ้าเราเติมถ่านไม้มันจะกรองน้ำให้เราด้วยไง ปลาก็ต้องย่าง เก็บปลาทองได้แล้วนะครับ โห หาตั้งนานปลาทอง เดี๋ยวแพลตฟอร์มเราจะเอาไว้แบบนี้ก่อนนะครับ ยังไม่ขยายเพิ่มนะ เดี๋ยวต้องทำบ้านคนก่อนครับ ตอนนี้เราไม่มีเนื้อไง เก็บของรอแล้วกัน กระหายน้ำแล้วครับตอนนี้ ต้องกินน้ำ กินน้ำแล้วกินอาหาร วิธีกินก็คือเรากดตัว F ขึ้นมาครับ แล้วก็คลิก ในช่องกระเป๋านี้ได้เลยนะ โอ้ยเดี๋ยวรังใหญ่รังใหญ่ รังใหญ่นี่วัตถุดิบเยอะมากครับ ฐานต้องทำตลอด ปลาไม่พอทุกคน อยากได้ปลาเพิ่ม โอ้อยู่ไกลไปอีก ตรงนี้มีเล้าไก่นะครับ เดี๋ยวเราต่อ สะพานเพิ่มเข้าไป ตอนนี้มีไก่นะ แต่ว่าเราไม่มีอาหารไก่นะครับ ที่พักพิง เอาไว้เก็บของอะไรอย่างงี้ปะ อาหารไก่ครับยังไงเอ่ย โหยังไม่ได้เลยอะรอนานมาก ไม้ มีเยอะแล้วนะไม้ เดี๋ยวเรากรองน้ำนะครับ ไอ้ที่เป็นพวกไอ้เนี่ยครับ บ้านนกเนี่ย อันนี้คือแบบว่าเรา ไม่ต้องใช้คนงานนะ อันที่มันใช้คนงานส่วนมากจะเป็นปั๊มน้ำ แต่ว่าไอ้พวกผักพวกอะไรพวกนี้มันรอได้ครับ เดี๋ยวต้องตอนนี้ที่สำคัญสุดๆเลยคือปลา โอ้อยู่ไกล มาแล้วครับ โอ้ได้เป็นกระดูก อยากได้เนื้อมากกว่า เขารอบ้านเราอยู่ใช่ไหมน่ะ ใช้เนื้อต้องสองเนี่ย เดี๋ยวเราปลดล็อกตะข่ายนะครับ จะได้จับขยะได้นะ แท้งน้ำ วิจัยแท้งน้ำนะครับ มูลนกเพนกวินนี่มันต้องใช้เป็นปลาทองนะ รู้สึก โอ้ เฮ้ย เดี๋ยว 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 อย่าเพิ่งไป อย่าเพิ่งไป แทงน้ำมันใหญ่ ไอ้ที่เป็นกล่องนี่ ไม่เก็บไม่ได้นะครับ เห็นแล้วต้องรีบวิ่งไปเลย อ่ะ เดี๋ยวเปลี่ยนเป็นผักสดแล้วกัน เราวิจัย เดี๋ยวเราวิจัยตะข่ายเนาะ แล้วก็เนื้อดิบวิธีการได้รับคือปลูกในฟาร์มเลือกเป็นเมล็ดแฮมเบอร์เกอร์ อ๋อ เมล็ดเป็นแฮมเบอร์เกอร์คือเป็นเนื้อดิบนี่เอง ก็ว่าอยู่ ก็ว่ามันต้องรอดักอย่างเดียวเหรอวะ มันอันนี้ได้เลยนะทุกคน เดี๋ยวทำฟาร์มเยอะๆหน่อย ของต้องเก็บ โอ้ยอยู่ไกลเกิน เดี๋ยวเราต้องวิจัยตะข่ายนะครับ